สวัสดีทุกๆคนนะจ๊ะ วันนี้พาเก็บโสมไทย เก็บโสมไทยแล้วก็ เอาใบ เอายอดไปผัดไปต้มจืดได้หมด กินสดๆก็ดีนะจ๊ะ สรรพคุณโสมไทยเขาดีมากนะ บำรุงธาตุบำรุงปอด กินแก้ไอ ประจำเดือนมาไม่ปกติก็กินได้ เป็นอะไรที่น่าปลูกเพราะว่าตัดกิ่งปักชำติดง่ายมาก เพราะเขาเป็นพืชอวบน้ำ เนี่ย มาเก็บไปต้มจืดใส่มาม่าก็ได้อร่อย เนี่ยเก็บเสร็จแล้วก็เอากิ่งมาตัดปักชำมาติดง่ายจะตาย มา ตัดกัน เนี่ยเก็บใบ เด็ดใบออก หามาปลูก ได้เลยบางคนขึ้นนี่จริงๆมันขึ้นอยู่ตามป่าหญ้าข้างทางหลายคนไม่รู้นะนึกว่าเป็นวัชพืชนะ ไปหาอ่านข้อมูล เยอะๆเลยโสมไทยสรรพคุณดีมากขยายพันธุ์ก็ง่ายมีกินแบบตลอดเลยนะ เนี่ยเก็บใบเสร็จก็ตัด นี่อย่างนี้ ตัดตรงไหนก็ได้จิ้มเข้าไป เนี่ยจิ้มเข้าไป ติดง่าย รดน้ำเข้า นี่ก็ได้อีกกิ่งนึงเนี่ยอยากให้ทุกคนปลูกมากเลย เราจะมีพืชผัก แบบกินได้อย่างต่อเนื่องเลยนะ งามมะ โสมของสิริรัตน์ออร์แกนิกการ์เด้นให้มากิ่งหรือสองกิ่งเนี่ย เราขยายได้ไม่รู้จบเลยดูไปขยายปักๆทิ่มๆไว้เต็มไปหมดเลย เขาจะได้คือปลูกเยอะๆเนี่ยมันจะได้พอกิน เข้าใจใช่ไหม เนี่ย หาต้นไม้ต้นพืชที่เราปลูกแล้วมันโตเร็วอ่ะ โตเร็วขยายง่ายๆอย่างนี้แหละ ไม่ว่าจะเกิดวิกฤตอะไรขึ้นมาอีกเศรษฐกิจโรคระบาด เราก็จะมีกินอย่างต่อเนื่องนะ ยังไงก็อยู่ รอด นานกว่าชาวบ้านเขาหน่อย เพราะเรามีแหล่งอาหารของเราเองไง ปลอดสารด้วยปลูกแบบเนี้ย ปลูกแบบปลอดสารมันทำให้ เราได้รับ อาหาร แบบไม่มีสารเคมีเจือปนอ่ะ นี่อย่างเงี้ยปักทิ่มๆแล้วก็ติดได้อีกสองกิ่งสองท่อน กินดีมีประโยชน์ ต้มจืดใส่หมูสับนี่อย่างอร่อยเลย ในเวลาเขาติดดอกเนี่ยเขาร่วงไปตอนไหนเนี่ยเดี๋ยวเขาก็จะเกิดเต็มไปหมดเลยนะ เนี่ยคือเมล็ดพันธุ์ แต่ตัดกิ่งขยายพันธุ์ก็ง่าย จิ้มตรงไหนก็ติด เด็ดใบตัดใบมาริดใบมาก็เอามาปักชำๆต่อเราก็จะมีกินตลอด หากแม้เลือกเกิดเองได้ คนทุกคนเลือกเกิดอย่างไร ก็ตามใจเขาปรารถนา ส่วนตัวฉัน นั้นขอตั้งสัจจวาจา แม้ชาตินี้ถึงชาตินี้ชาติหน้าร้องผิดร้องถูก ชาติหน้า ปรารถนาเกิดมาใกล้ คุณ เด็กๆเคยได้ยินเพลงนี้หรือเปล่าจ๊ะเด็กๆเอ้ยเกิดทันเพลงนี้หรือเปล่านะลูกเอ้ย เพลงนี้มันเพลงอะไรจำไม่ได้นะยายร้องไปตั้งแต่สมัยสาวๆ หากร้อนผิวกายใจ ระบม ตัวฉันเองเลือกเกิดเป็นลม เฝ้า อ่อนละมุน ยายก็ลืมไปหมดแล้ว เพลงมันเก่าแล้วเพลงมันนานด้วยร้องไปร้องมายายก็ลืม ยิ่งแก่ยิ่งเฒ่า สมองมันก็ไม่ค่อยจะดีนะ เมื่อกี้มันมองไม่เห็นนะพอตัดทิ่มไป ไม่ได้มองกล้องนั่นไหน เบื่อจริงๆเนี่ยของยายเนี่ยไม่ต้องใช้แอปนะคือไม่ต้องใช้แอปที่มันเป็นเสียงชาราอะ ของยายเนี่ยไม่ต้องเลย ไม่มีแอป เสียงยายเนี่ยอนาคตข้างหน้ามันก็จะเป็นอย่างนี้แหละ ลูกหลานเอ้ย เป็นไง ฟังเสียงแก่ๆเงี้ยล่วงหน้าไปก่อน ฝากช่องเกษตรช่องปลูกผักทุกช่องที่เข้ามาในช่องเราเนี่ยนะจ๊ะทุกช่องนะ ทุกช่องให้ความรู้นะจ๊ะ เข้าใจใช่ไหม กดติดตามเข้าไปใครไม่อยากเหนื่อยก็ทำช่องแบบเงียบๆเงียบแบบเงียบกิ๊บเลยอะไร ไม่ต้องให้ใครรู้ไม่ต้องให้ใครเห็นไม่ต้องเปิดตัวเดี๋ยวช่องมันลอยตัวเอง นะจ๊ะ เอาคลิปลง playlist ด้วย ทุกคลิปด้วย นะ เอาไว้วิ่งกันสนุกสนานช่วยกันวิ่งชั่วโมง เข้าใจใช่ไหม ไม่ต้องไปแยกเยอะ playlist ใดๆทั้งสิ้น คนที่ติดตามเราเน่ะตอนเนี้ยพยายามลงคลิปรัวๆเลย คือคนอื่นทำได้เราก็ทำได้เหมือนกันอ่ะคิดไว้อย่างนี้แหละ อ่านออกเขียนได้ใช่ไหมมันก็ทำได้ทุกคนน่ะถ้าอ่านออกเขียนได้เพราะถ้าอ่านออกเขียนได้ก็เรียนรู้ได้ เป็นอย่างดี เราชอบตัดให้ปลายแหลมๆ เปิดแผลเยอะๆแล้วก็แหลมๆนี่มันทิ่มติดทิ่มลงได้ง่ายเห็นไหม ตัดออกหน่อย ให้มันแตก ตัด เดี๋ยวมันก็จะแตกใหม่ ทำไปนะลงไปรัวๆไปเลย พวกเราเนี่ยทำช่องเจาะกลุ่มอะปลูกผักเนี่ย ชีวิตมันมีความสุข หลายคนเนี่ยทำคลิปโดยที่ไม่ได้หวัง ทำช่องปลูกผักแบบไม่ได้หวังอะไรบ้างไม่ได้หวังเปิดสร้างรายได้ด้วยซ้ำ ลงคลิปแบบอะไรนะอัปเดตพืชผักสวนครัวไปทุกวันทุกวันทุกวันลงแบบรัวๆมีคนมากดติดตาม จนกระทั่งเขาผ่านกฎเฉย <laughs> เห็นไหม มีหลายคนนะ ผ่านกฎไปเฉยไม่ได้ตั้งใจที่จะเปิดสร้างรายได้ด้วยซ้ำ ด้วยความที่ลงคลิปรัวๆแล้วคลิปมันเยอะช่องมันลอยตัวไง ยิ่งคลิปเยอะเท่าไหร่ช่องยิ่งลอยตัวคิดดูเอาก็แล้วกัน ทำไปทำไปเอ้าไปไปมามาผ่านกฎเฉย <laughs> เนี่ยแหละ เราถึงบอกว่าทำช่องเจาะกลุ่มอ่ะกลุ่มปลูกผักเนี่ยดีที่สุดเลย เพราะคนรักการปลูกเยอะมีอีกเยอะแยะตะแปะเป็นลมเลยที่เขา กำลังจะแบบเป็นมือใหม่หัดปลูกอย่างนี้ ใช่ไหมหรือไม่ก็ปลูกมานานแล้ว เพิ่งจะมาทำช่องก็มีตั้งหลายคน ทำไปทำมาเดี๋ยวมันก็ รับเงินเดือนในวัยชรากันไปเอง นะ ลงคลิปไปรัวๆบ่อยๆอย่างนี้แหละ สั้นมั่งยาวมั่ง แป๊บเดียวเอง ขอให้ขยันเถอะ ผ่านกฎหมดเลย นะจ๊ะทุกคน เวลาทำคลิปอะ พยายามสังเกตดูด้วยว่าคลิปเราเป็นยังไง คลิปเราหัวทิ่มหัวตำไหมคลิปเอียงไหมคลิปสั่นมากน้อยแค่ไหน ต้องดูด้วย ให้ปรับปรุงแก้ไขคลิป อะไรที่ไม่ดีอ่ะอย่างช่องเราอันไหนไม่ดีก็ ดูไว้แล้วเอาไปแก้ไขเข้าใจใช่ป่ะ คือให้ สังเกตว่าคลิปเราอันไหนที่มันไม่ดีมันขาดตกบกพร่องอะไรเราไม่ได้พูดอะไร หรือเราถ่ายตรงนู้นไม่ ลืมพูด อะไรก็แล้วแต่ก็ให้ไปแก้ไขปรับปรุงที่ช่องตัวเอง นะทำไปเรื่อยๆอีกหน่อยเราแก่เฒ่าพวกเราถ้าแก่กันแล้วมันก็ทำไม่ไหวแล้ว นั่ง ดูเด็กๆปลูกผักกัน อนาคตข้างหน้า คือ เราอาจจะไม่ต้องมา นั่ง ปลูกกันแล้ว ทุกอย่างหว่านหมด ไอ้นี่ก็หว่าน <laughs> โยนไปลงพื้นดิน ดินดี เดี๋ยวมันก็ติด ทดลองแล้วก็ทดลองทำตัดกิ่งนู้นกิ่งนี้มาปักมาจิ้มไป พืชผักต้นไม้หลายๆชนิดเนี่ยมั่นใจได้ว่า เขาขยายพันธุ์ด้วยการปักชำได้ เพียงแต่หลายพวกเรายังไม่ได้ค้นพบแค่นั้นเอง ลองดู สารพัดเนี่ยพืชผักต่างๆเนี่ยสามารถตัดปักชำได้ เราทดลองหลายอย่างแล้วยอดอ่อนๆเนี่ยนะติดดีดี พวกยอดอ่อนนะจะติดดีมากเลย นะจ๊ะ ทำไปเรื่อยๆ เหนื่อยก็พัก มีภารกิจมากมายมหาศาล ก็ หาเวลาทำช่อง นะ มันมีรายได้ให้เรา ได้กินได้ใช้ได้จ่ายค่าเน็ตบ้าง ของเราก็ทำไปเรื่อยๆแบบนี้ แต่จริงๆแล้วถ้า ผ่านกฎแล้วเราไม่ขยันลงคลิป เหรียญก็ขึ้นน้อยนะ บอกเลยว่าเหรียญขึ้นน้อย อันนี้เดี๋ยวไปจิ้มที่อื่น จิ้มมองไหนดี เดี๋ยวก่อน ลากไอ้นู่นมาก่อน ถุงนี้ว่างถุงนี้ว่าง <laughs> ถุงนี้ว่าง จิ้มเลย จิ้มเลย เห็นว่างๆ ปักเลย ติดง่ายจะตาย เรามาทางช่องทางธรรมดามันก็จะเหนื่อยหน่อยฮะแต่ถ้าเราแบบ เสียเงินโปรโมทช่องมันก็ไปเร็ว โตเร็วคนเห็นเยอะ แพลตฟอร์มเนี่ยถ้าเราไม่เสียเงินให้มันนะ เหรียญเราพวกเราก็จะขึ้นช้า ผลประโยชน์ต่างตอบแทน ถ้าเราเสียเงินมันก็จะทำงานไงจ้ะจ่ายเงินค่าโฆษณาให้เรานี่ก็ต้องทำงานสิจ๊ะ มันก็จะโน่นเลยวิ่งปั่นวงปั่นวิวให้เราเสร็จสรรพเรียบร้อย ซับผีตามมารัวๆ <laughs> ให้รู้จักซับผีวิวปั่นกันนะจ๊ะ ไม่ได้มโนนะ ลองพิมพ์เข้าไปแบบว่าใน Google เลย ทีมงานโปรโมทช่องอะไรเงี้ย รับจ้างปั่นวิวรับจ้างอะไรเงี้ย ไปดูดิพิมพ์เข้าไปก็เจอแล้วพวกรับจ้างปั่นวิว ทีมงานเถื่อนๆเยอะดูดีๆด้วย <laughs> ดูทีมงานให้มันนั่นด้วย แต่พวกเราทำเถอะช่องปลูกผักเนี่ย ไม่ต้องรีบเร่งไปไหนมันจะโตถึงมันจะโตช้าก็เถอะ แต่ อนาคตโตแน่นอน โตอย่างมีคุณภาพด้วยนะ ไม่ได้แบบโตแบบคนเข้ามาด่าทุกวัน เปิดมาก็เช้ามาก็มาลบคอมเมนต์กันแล้ว ด่าพ่อล่อแม่เสียหายหมด <laughs> นะจ๊ะ ทำกันไปทำไปเรื่อยๆ เหนื่อยก็หยุดพักแค่นั้นเอง ไม่ยาก ขออย่าท้อ ขออย่ายอมแพ้ อย่าอ่อนแอ แม้จะร้องไห้ จงลุกขึ้นสู้ไหม ไม่เนี่ยเด็ดยอด นี่ยอด เดี๋ยวเขาก็จะแตกใหม่ เอาไป ต้มจืดใส่หมูสับใส่เต้าหู้ฮะใส่เต้าหู้ อร่อย อันนี้สาบเสือกินไม่อร่อย <laughs> เฮ้ย มันอยู่เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวสับสนนะสาบเสือสาบเสือนี่มันไล่แมลงได้นะ เนี่ยพวกเนี้ย แล้วก็ห้ามเลือดได้ดีมากเลย มันมีสารที่ทำให้เลือดแข็งเนี่ยสาบเสือเนี่ย บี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 โปะแผลเลย แผลไหนที่มีเลือดออกอ่ะ มหัศจรรย์สมุนไพร พืช ของเราอันเนี้ยไปขยำขยำ ไล่แมลงได้เนี่ย สาบเสือนี่สำหรับ บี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  ใส่ ต้นไหนที่มันมีแมลง แมลงหวี่แมลง อะไรที่มาตอมๆน่ะ เนี่ยขยี้ขยี้ ใส่เดี๋ยวก่อนอัน นี่มะเฟืองหวานนะ ใส่เลย นี่มะเฟืองหวานที่เพาะจากเมล็ด นี่โตดีป่ะ ขยันเพาะ <laughs> มีที่จะปลูกเพาะจังเพาะจริง เดี๋ยววางไว้ก่อน นี่เดี๋ยวเราก็เก็บไว้ทำกับข้าว เนี่ยเราจะมีอาหารกินตลอดเลยรู้เปล่าพวกเราอะที่ปลูกผักนะ แล้วกินดีด้วยเรา ไม่ได้ซื้อผักจากตลาดถ้าซื้อจากตลาดมาก็ ถึงมันจะใช้เวลานะอย่างพวกเราปลูกเองมันใช้เวลาไง มันก็ ปลอดภัยดี จริงๆ เราจะไม่มีสารพิษมาตกค้างในร่างกาย เนี่ย อุ้ยต้มจืดต้มจืด นี่ต้มจืด ศิริรัตน์ให้มาขยายได้ไม่รู้จบเลยไปดูช่องศิริรัตน์ออร์แกนิกการ์เด้นนะจ๊ะทุกคน นี่ เอา <laughs> โอ้ยถอนออกมาเนี่ยอันนี้ก็ตัดกิ่งปักชำติดง่ายนะสาบเสือเนี่ย ใครที่ปลูกผักแบบปลอดสารนะแนะนำให้ปลูกสาบเสือ ปลูกพวกพืชผักขมๆฟ้าทะลายโจรสะดงสะเดาอากาบหนูพวกนี้ตัดปักชำติดง่ายนะ เอามาดูแลพืชผักสวนครัว ของเราได้ไล่แมลงได้ดีทำน้ำหมักได้ดีถ้าขี้เกียจทำน้ำหมักก็เด็ดๆไปหมกๆไว้ในกระถาง เดี๋ยวก็ได้แล้ว เขาสามารถช่วยไล่แมลงได้เป็นอย่างดี ฝากช่องเกษตรช่องปลูกผักทุกช่องที่เข้าไปในช่องเราด้วยนะจ๊ะสู้กันต่อไปนะพวกเรา สู้ให้ถึงที่สุด เหนื่อยก็พักพักชาร์จแบตเสร็จแล้วก็ไอ้นั่นใหม่ ฝากกดติดตามผู้หญิง งามๆที่ชอบทำสวน ลีลาท่าทางกวนกวนห้าวห้าวหวนหวน ทำสวนทุกวัน ฝากแชร์ฝากไลค์ฝากหัวใจให้กันและกัน จะได้มีแรงสร้างสรรค์ส่งงานทุกวัน เพื่อท่าน ผู้ชม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรา อย่าลืมนะจ๊ะ ถ่ายคลิปแนวนอนด้วย นะอย่าถ่ายแนวตั้งอุ้ยตาย มะม่วงหล่น ถ่ายคลิปแนวนอน มันจะได้ภาพมุมกว้าง อย่าถ่ายแนวตั้ง นะจ๊ะ ไปแล้วงานยุ่งหัวฟู แค่นี้นะ